สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับ อยู่กับผมริวเบาๆครับ นี่เราจะมาสอนวิธี ตั้งคันท้ายครับไถยังไงมันเนียนครับ นี่ครับเนียนเนียนอย่างนี้เลยกรุบกริบ นี่ครับ เราจะเหลือเกลียวไว้เท่านี้ครับ แขนกลางนี่เหลือไว้ประมาณ แค่นี้ ขี้เมาก็อยู่ประมาณนี้ ให้ผานมันตั้งชายอย่างนี้ครับ ดินทรายนะ อย่าดราม่า เนี่ย ตรงแขนขวาก็เหลือแค่นี้พอครับ จึงหนึ่ง โซ่ก็คลายเท่านี้พอ ห้าสิบแรงนะห้าสิบ ผมเอาลงแค่ เบอร์สี่ครับ เบอร์สี่ เบอร์สี่เบอร์สาม นี่ เอาลงประมาณนี้ เดี๋ยวดูนะ ไม่ต้องเลี้ยงเลยครับ มันจะเนียนไปเลย นี่ครับ เนียนกรุบกรุบ นี่ครับ กระท้ายก็จะตรงอย่างนี้เลยครับ เพื่อ สำหรับมือใหม่ครับใครที่เก่งวิชาแล้วก็เลื่อนผ่านได้ครับ <laughs> สำหรับมือใหม่นะไอ้ผานสอง สองสี่หก เอส วี พัด ใบยี่สิบสี่ นี่ เอาลงเหลือเหลือไว้นิดหนึ่งครับไม่ต้องมันไม่ต้องฟรีทิ้งเยอะ เรียบรอบ สองพันรอบ ดินกำลังกระจายดีเลยครับ เนียนเนียน ครับตั้งให้ลูกหน้ามันกินดินนิดเดียวพอ มันถึงไม่ฝืนรถครับ อันนี้มันเป็นนาที่เคยปั่นปลูกหญ้าครับ มันเลยไถง่ายนิดนึง มันเป็นดินทรายด้วยแหละ มันกินลึก พวงมาลัยก็ตรงๆครับล้อไม่ขวาง นิดหนึ่ง ท่อยาวก็ลำบากนิดหนึ่งครับ ต้องใช้ตัวค้ำเสริมครับ ไม่งั้นหักหมดแน่ ขนาดใช้ตัวค้ำยังงอแหลกแข็งเลยครับ ครับรอบกำลังประหยัดน้ำมันครับรอบเท่านี้พอ มันก็กระจุยดีเหมือนกันนะ ครับ ผานลูกหน้ากินดินนิดเดียว หนักลูกหลังครับมันก็จะลึกๆดีหน่อย ถูกใจสำหรับคนชอบลึกๆครับ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วย